ตอนนี้นะคะน้องพิมมี่ก็อยู่ที่ ป่าหน่อไม้แล้วเนาะจ้า ป๊าดทีโท เดินระมัดระวังเด้อค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งจ้า เจ้าจะเกิดเลี่ยงกันหยังขนาดนี้นะคะ บริเวณป่าหน่อไม้จ้ะพี่น้องคะกะอยู่บ่ไกลนะคะ จากหมู่บ้านที่น้องพิมมี่อาศัยอยู่เนาะค่ะ ฝั่งด้านทางนี้นะคะก็สิเป็น ห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆเนาะจ้ะ ทางภาครัฐเพิ่นกะ ทำความสะอาดออกไปนะคะ ในฝั่งนั้นเบิ่งหน่อเขาเกิดค่ะ น้องพิมมี่ก็สิพามาเก็บด้านในเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันค่ะ หน่อไม้ไร้กอไร้หนามค่ะพี่น้องค่ะ จากประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะค่ะ ลักษณะการเกิดเขาก็สิเกิดเรียงกันแบบนี้เลยจ้า นี่ค่ะ หน่องามๆเลยจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาเลือกเก็บเอานะคะ เฉพาะหน่อที่พอดีเนาะจ้า อันนี้ก็ยังน้อยอยู่นะคะ จากอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อบรรยากาศนะคะ การหาหน่อไม้สดๆอยู่ในอเมริกาค่ะ คือจังมื้อนี้นะคะน้องพิมมี่ก็สิบ่เก็บเด้อค่ะหน่อน้อยๆนะคะ สิเลือกเอาแต่หน่อใหญ่ๆซะก่อนนะคะ การเก็บก็บ่ต้องใส่เสียมยากจ้ะพี่น้อง หักเอาเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะของหน่อไม้นะคะ พี่น้อง รสชาตินะคะบ่ขมเด้อค่ะ ออกหวานกรอบจ้ะ เนี่ยค่ะ หักง่ายๆเลยค่ะ น้องพิมพ์บ่ย้านเด้อค่ะมาคนเดียวเนื่องจากว่ากะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนเนาะจ้ะ เหลียวเห็นกันอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์สิเข้ามาเบิ่งทางในนะคะ ว่าออกหน่อกันหรือยังเนาะจ้ะ หน่อกำลัง น้อยๆเลยค่ะ อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะ เราจั่ง กลับมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันคือเกิดแนวนี้พี่น้องเบิ่งค่ะ กอไผ่อยู่ไสนะคะเหลียวเห็นแต่หน่อจ้ะ สวัสดีสาวน้อยอ้อๆเด้อจ้ารุ่นนี้นะคะ นี่ค่ะ หักเอาเลยจ้ะ อืมหน่องามๆเลยพี่น้อง เบิ่งทางนั้นค่ะ เกิดงามหลายเด้อจ้า ชีวิตติดป่าในมือนี้นะคะ สิพาพี่น้องเฮามา จอบเบิ่งเห็ดขอนเนาะจ้า เห็ดขอนฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะ สังเกตว่าสิมีฮอยนกนะคะ มากัดกินแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ เห็ดปีกนกฝรั่งจ้ะพี่น้องจ้าหรือว่าเห็ดกระด้างฝรั่งนั่นเองเนาะค่ะ เกิดอยู่ในขอนไม้ตายแบบนี้ละจ้า เห็ดกับหน่อไม้ก็อยู่หม่องเดียวกันเลยจ้าพี่น้อง อุดมสมบูรณ์คักจ้า นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อจ้า